สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาตามแนวทางลาวทีวีให้พี่น้องเนาะ โอ้ย ฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ตอนแลงนี่เนาะ ใกล้สิเลิกงานนี่พี่น้อง ตกแฮงขนาดเนาะ มาเบิ่งเนาะนี่ สำหรับแนวทางเนาะ มื้อนี้บ่าวว่าให้เด่น 9 กับ 0 เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาเบิ่งผลมันออกเนาะพี่น้อง สำหรับ <coughs> ลาวทีวีเด้อพี่น้องเด้อ ลาวทีวีเนาะ ข้างบนออกพี่น้อง 028 ข้างล่างออก 79 พี่น้อง ข้างล่างออก 79 เนาะ บัดแอดให้เด่น 9 กับ 0 เนาะ เข้ามาที่ 9 เนาะพี่น้อง นี่ 97 พี่น้อง มาตัวกลับพี่น้อง 97 79 เนาะ มาตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถือว่าปังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สำหรับแนวทางลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มาตามกันต่อบัดนี้งวดวันที่ 24 เด้อพี่น้องบัดนี้ สำหรับลาวทีวีเนาะ ตามกันต่อเลยพี่น้อง ตามกันต่อพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวทีวีเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 24 เดือน 10 67 <coughs> แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางหวยลาวทีวีเนาะ ไผปังเด้อพี่น้อง ไผปังก็บ่มีไผซ่อยค่าปากกาบ่าวภูมิดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไอ้ของพวกนี้มันแล้วแต่จิตน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิแบ่งปันบ่เนาะพี่น้อง บ่มีไผบังคับดอกพี่น้องเนาะ แล้วแต่จิตน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ เด่นเนาะ ลาวทีวีมื้ออื่นเนาะ <coughs> สำหรับตัวเด่นลาวทีวีมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ แอดให้เด่นไปที่ ให้เด่นไปที่ <coughs> ให้เด่น 1 กับ 2 เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเนาะ ให้เด่น 1 กับ 2 สำหรับแนวทางลาวทีวีเนาะ ให้เด่นที่ 1 กับ 2 เด้อพี่น้อง เด่น 1 กับ 2 เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมาจับคู่ก็สิมีอยู่ จับคู่ก็สิมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็อยู่ที่ 14 24 16 26 16 26 นี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดจับให้เนาะ สำหรับแนวทางลาวทีวีมื้ออื่นเนาะ 46 48 แล้วก็อีหยังอีกพี่น้อง ให้สักแปดคู่เนาะพี่น้องเนาะ แอดสิให้แปดคู่เด้อพี่น้อง แล้วก็อีหยัง 20 นี่ มา สำหรับลาวทีวีมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ ส่วนแอดให้สามคู่เนาะพี่น้องเนาะ สามคู่พี่น้อง สามคู่ก็มักอยู่ที่ 546 548 นี่เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวทีวีมื้ออื่นเนาะ ขอให้ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวกับภูมิก็ฝากเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official เด้อพี่น้องเด้อ ไผถืกก็อย่าลืมช่วยค่าปากกาบ่าวภูมิเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจพี่น้อง บ๊ายบาย